เฮ้ย คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะกำลังมองหาร้านเติม Robux สุดคุ้มอยู่ใช่ไหม ถ้าใช่แล้วก็ งั้นดูนี่เลย Crystal Shop ร้านเติม Robux เลยสุดคุ้ม ไม่ได้มีดีแค่เติม Robux แต่ยังมีบริการซื้อผล game pass แล้วก็เพชรในแบบ All Star นอกจากนั้นยังมีระบบการขาย ID เกม และเมื่อสะสมยอดซื้อครบ 500 บาท สามารถรับตั๋วสุ่มรางวัลฟรีไปเลย ทางร้านครับมีทั้งเพจ Facebook ครับสำหรับใครที่เติมบนเว็บไม่เป็นนะผม แต่ว่าใครที่เติมบนเว็บได้เนี่ย แล้วเติมจนครบ 500 นะครับ ก็จะได้ตั๋วสุ่มฟรีไปเลย สามารถเข้ามาเติมกันได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เติมเยอะมีสิทธิ์เยอะนะจ๊ะ เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับคุณผู้ชมอยู่กันใน Last Piece นะครับกับหน้าอัปเดตใหม่นะครับผม ที่เห็นเลยโอ้โหนี่ผลบิสกิตมาแล้วนี่คุณผู้ชม ดู เมื่อกี้ยังไม่ได้อ่านอัปเดตเลยไม่เป็นไร เราเห็นผลบิสกิตแล้วครับ เดี๋ยวค่อยไปอ่านอัปเดตที่หลัง เฮ้ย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 นี่คือพลังผลบิสกิตครับผม ตามที่ผมเดาไว้เลย สามารถเสกลูกกระจอกได้คุณผู้ชม เฮ้ยยิดเข้ โอ้ เปิดคลิปมาเห็นพลังผลบิสกิตเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยลูกกระจอกนี่ไปตีบอทโห เฮ้ย ไปลุมตีบอทอะเมื่อกี้ผมเห็นลูกกระจอกว่าตีบอทอะไม่ตีแล้วเหรอ หรือว่ามันต้องใช้คำสั่งฮะแบบอาจจะต้องใช้คำสั่งในการตีก็ได้นะครับ เฮ้ยตอนนี้เหมือนเขามีอีเวนต์อะไรด้วยนะครับคุณผู้ชม โอ้ยโอ้ยเฮ้ยอัปเดตแบบรวดเร็ว นี่อัดวันที่อัปเดตเลยนะครับที่ตอนนี้คือประมาณ5 ทุ่มแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ต้องรบกวนทางแอดมินมาช่วยอัดคลิปนะครับวันนี้ <laughs> 5 ทุ่มแล้ว เฮ้ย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  มันไปตี NPC ดูดิไอ้เหี้ยเขาป่าเถื่อนเลยคุณผู้ชม มีแบบชายร่างยักษ์สองคนลุมรังแกเด็กตัวน้อยๆเลเวล5เฮ้ยโซรุโซรุนี่ไง อันนี้เป็นพลังผลบิ๊กมัมนะครับผมคุณผู้ชมครับ เฮ้ย เฮ้ยนี่เป็นผลบิ๊กมัมจริงๆด้วยเหรอเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีอีเวนต์นะครับ แล้วก็เป็นแบบกล่องของขวัญอะไรสักอย่างนึงครับ อันนี้ไม่แน่ใจผมยังหาไม่เจอเหมือนกัน อุ้ยเมื่อเราใช้แล้วครับ จะมีอันนี้มาเลยเพอร์มิสุโพบิซิอุสกับโพบิซุสนะครับ กับซุดโพบิซิอุสกับซุดนะครับ มาเลยนะครับผมคุณผู้ชม skill Z Cloud Thunder นี่เป็นใช้ซุดนะครับ อุ้ยโอ้โหเมฆสายฟ้าคุณผู้ชม เป็นซุดปล่อยเมฆสายฟ้าลงมา ผมเปิดเสียงเอฟเฟกต์สิปึ๊บดูอ๋อนี่ เฮ้ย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 ทหารวิกฤตโกงกันนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทหารวิกฤตเอื้อเอื้อทหารวิกฤตขี้โกง เฮ้ยมี skill ปล่อยวิกฤตทับด้วยคุณผู้ชม โอ้ทหารวิกฤตแม่งเอากูเกือบตายคุณผู้ชม skill ต่อไป Sun Burning โอเค นี่เป็นการปล่อยพรหมิซุดนะครับ ผมแม่จะเรียกชื่อถูกนะ แต่ไอสายฟ้าเนี่ยซุดแน่นอน เอื้อเอื้อทหารวิกฤตโกงเนี่ย ทหารวิกฤตก็โกงกันได้เลยคุณผู้ชม skill ต่อไปครับ Cloud Flight เมฆบินอ๋อขี่ซุดเค เฮ้ย สวยว่ะคุณผู้ชมร้านพีททั้งทำสวยจริงๆกูยังชอบเลย skill V โซโพคัสอะไรเนี่ย อะไรอ่ะเหมือนดูดวิญญาณนี่เหรอ อ๋อ ว่าจะเป็นการดูดวิญญาณนะครับคุณผู้ชม ใช่ไหม อ๋อใช่ใช่ครับดูดวิญญาณ ก็เหมือนในเรื่องเลยนะครับคุณผู้ชมที่เล่นเกมวงล้อวิญญาณนะครับโอเคโอเค skill มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเจ้าผลนี้นะครับโอเคผลต่อไป skill บิสกิตนี้แบบมันมี skill ทับเหมือนเมื่อกี้นะครับคุณผู้ชมที่แอดมินโชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับ มี skill ทับด้วยเว้ย โคตรดี เหมือนที่ผมคิดไว้เลยไม่ใช่ที่ผมคิดดิที่ผมเดา <laughs> ที่ผมเดาไว้ ที่ผมเดาไว้เมื่อกี้ไปแล้วนะครับว่ามี skill ทับด้วยโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าผมจะเดาได้บังเอิญขนาดนี้คุณผู้ชม เรียกว่าถ้าซื้อหวยนี่ก็คงจะถูกแบบ ถูกทุกงวดกูเล่นกูไม่เล่นหวยนี่ไงบิสุบิสุโนมิ เฮ้ยเป็นรูปอย่างนี้เลยเหรอ ผลเป็นรูปลักษณะประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับผลบิสกิตผมอยากรู้ว่ามี skill อะไรบ้าง skill Z บิสกิต จะบอกว่า อ๋อนี่ไง skill ที่เสกบิสกิตมาทับโอ้โห skill นี้อลังการ skill แรกเลยเหรอ ว้าว skill X บิสกิตบาแรด โอ้ยเสกบิสกิตเยอะโอ้โอ้ โอ้ไปดูว่าพลังบิสกิตแม่งจะฆ่าคนได้โหดขนาดนี้คุณผู้ชม แบบบิสกิตแบบแสนอร่อยเว้ยเอามาฆ่าคนคงไม่อยากกินบิสกิตไปอีกนานนะ skill C บิสกิตโซเดอร์ อ๋อทหารลูกทหารบิสกิตไม่ใช่ลูกทหารลูกน้องบิสกิตนี่ไง ว้าว V เป็นการล็อกเป้าโอ้นี่ไงครับอุ้ยอย่างนี้ก็ดีดิคือเราไม่จำเป็นต้องไปสู้เองนะครับให้ลูกน้องไปสู้แทนเอ้ยอย่างนี้ก็ดีคุณผู้ชม เราเสกได้ไหมเฮ้ยกี่ตัวกันแน่วะเนี่ยเดี๋ยวลองเสกดูก่อนว่าได้กี่ตัว กด V ก็คือ warp ไปตีเลยนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย พลังบิสกิตแสนน่าอร่อยของเรา โอเคเหมือนจะได้2ตัวนะครับคุณผู้ชมผมกดตัวที่3ไม่มานะครับเหมือนจะได้แค่2ตัวเท่านั้นนะครับผมโอเคเหมือนจะได้อยู่แค่2ตัวนะครับ วิผลนี้นี่ก็ถือว่าใช้ได้ไม่ใช่แค่ใช้ได้กูชอบเลยแหละจริงถ้าแปลงร่างได้นี่จะโคตรเฟี้ยว เฮ้ยไปยืนบนทหารได้ด้วยเว้ยเดี๋ยวไปยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ว้าวคุณผู้ชมโคตรเท่ทหารบิสกิต โคตรเท่ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชมที่มันเขียนว่าอีเวนต์ตรงนี้เว้ย ตรงนี้นะครับผมสอบถามมาแล้วครับมันคืออีเวนต์กล่องนะครับผมคุณผู้ชม ก็คือมันจะเป็นกล่องที่สามารถได้ผลบิ๊กมัมได้เว้ยคือมันจะมีกล่อง2แบบนะครับหนึ่งเลยก็คือกล่อง gift box ธรรมดานะครับผมกับ golden gift box นะครับ กล่อง gift box เนี่ยมีโอกาสได้ที่ 2%เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมก็คือสุ่มตรงนี้เว้ย สุ่มตรงนี้เนี่ยโอกาสได้ 2%นะครับนี่ เดี๋ยวเราลองหน่อยไหมเผื่อได้ gift box มา เฮ้ยอ๋อนี่ไงแล้วก็มี golden gift box นะครับที่มีโอกาสได้แค่ 0.5% นะครับผม ซึ่งมันทำให้เรานะครับมีโอกาสได้ผลบิสกิตกับผลบิ๊กมัมด้วยนะครับโอกาส 50% เลย ส่วน gift box ธรรมดาเนี่ยก็มีแบบมีพวกได้แบบผล legendary กับทุกผลเลยนะครับ แต่ว่าพวกผลบิ๊กมัมก็มีโอกาสเอ้ยนี่ไงผมได้ gift box แล้ว ไหนๆดูหน้าสิอ๋อเป็นกล่องอย่างนี้กำลังจะอธิบายเลยครับเอาว่าเดี๋ยวผมขึ้นอันนี้ให้แล้วกัน rate ทุกคนกด stop ดูเอาแล้วกันนะครับโอเค rate นะครับว่าเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม โอ้ยนี่ไงได้ gift box แล้ว ดูสิอ๋อได้ผล legendary ก็คือได้เมราเมราโนมิมา เฮ้ยไม่เข็ดเว้ยเอาใหม่เผื่อได้ golden gift box มีโอกาสได้ผลบิ๊กมัม ถึงเราชอบผลบิสกิตแล้วเราก็จะไม่รีก็เถอะนะ <laughs> เราชอบผลบิสกิตไปแล้วเราจะไม่ดีหรอกเอ๊ะได้ gift box อีกแล้วคุณผู้ชม โอกาส 2% แต่ดวงกูดีหรือยังไงวะเนี่ย <laughs> รู้สึกไม่ดีใจละได้ gift box มาทำไมไม่ได้ง่ายแท้ โอ้ไม่ได้ง่ายแท้วะโอเคอะไรเนี่ย ผลเวลาซ้ำ2ผลเลยเหรอ โอ้ยอย่างนี้ไม่ดีแน่เอาใหม่สิ ปิกะโอ้ แล้วจะเดเจอรี่มาทำไมวันนี้ดวงกูดียังไงไม่รู้ดวงดีแปลกๆคุณผู้ชมวันนี้ดวงดีได้ล่องหนมาอันนึงได้ปิกะได้เมละแล้วก็ได้เมละโอ้โห ดวงโคตรดีเลยครับคุณผู้ชม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้ครับจริงๆอัปเดตมีเกาะใหม่ด้วยนะครับผมคุณผู้ชม มันมีเกาะใหม่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็มีรู้สึกจะเป็นดาบใหม่นะครับที่เป็นอีเวนต์เนาะ แล้วก็มีอัปเดตยิบย่อยนะครับเช่น skill heal ของโทรินะครับคุณผู้ชมเป็นแบบ passive นะครับของผลฟีนิกซ์นั่นเองนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีบอสใหม่แล้วก็มีเกาะใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเลเวลตันที่600ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้ก็มี Fighting Style อันใหม่ซึ่งยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับแล้วก็มีดาบอันใหม่ด้วยนะครับคุณผู้ชม2อันนี้นะครับโอเค เดี๋ยวว่าเดี๋ยวทำคลิปแยกสอนหาดาบอันใหม่กับ Fighting Style อันใหม่ก่อนแล้วกันนะครับคลิปนี้นี่เป็นรีวิวผลแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมโอเคแล้วว่ามาเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย see you again later.